ก็สวัสดีนะครับสำหรับ EP นี้ก็ตามหัวข้อเลยนะครับ เราก็จะมาสร้างตัวละคร AI นะครับสำหรับการขายสินค้าใน TikTok แล้วก็ปักตะกร้า เพราะว่าตอนนี้นะครับใน TikTok เนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ AI นะครับสร้างคอนเทนต์เพื่อปักตะกร้าขายสินค้าได้นะครับ ข้อดีนะครับก็คือเราจะใช้โปรแกรมฟรีทั้งหมดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แม้แต่บาทเดียวนะครับ เราจะใช้แบบฟรีๆแล้วก็ไปปักตะกร้าขายสินค้าได้จริง ๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ อันนี้ผมมาดูตัวอย่างของผมก่อนนะครับ อันนี้ผมทำช่อง TikTok ขึ้นมา 1 ช่องนะครับ ผมก็ทำคลิปปักตะกร้าขายสินค้านะครับ ก็คือทำขายเสื้อยืดแล้วก็เสื้อกันหนาวนะครับ ผมก็ทำช่องขึ้นมา 1 ช่องนะครับ คนยังดูไม่เยอะนะครับทำได้ไม่นานนะครับ แล้วก็ปักตะกร้าขายสินค้า อันนี้ก็มียอดขายเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำแล้วก็มียอดขายเข้ามาจริง ๆ นะครับอันนี้มีค่าคอมมิชชั่นมียอดขายเข้ามาจริง ๆ นะครับ คลิปก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับทำง่ายแล้วก็ฟรี ผมก็ทำคลิปสั้น ๆ นะครับทำคลิปสั้นๆ แบบนี้นะฮะ นะฮะทำคลิปสั้นๆ ปักตะกร้านะครับ สิ่งสำคัญเลยที่ผมทำคือคุมตัวละครนะครับ คุมโทนตัวละครให้มันเป็นตัวละครเดิมนะครับ แล้วก็สร้างช่องแบบนี้ให้ตัวละครเนี้ยเป็นคนขายให้เรานั่นเอง ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำกันนะครับ เราก็มาดูโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ ฟรีทั้ง 3 ตัวที่ผมใช้ก็คือ 1 โปรแกรมที่ชื่อว่า Gemini หรือแอป Gemini นั่นเอง ก็มีตอนนี้เป็น AI ที่ทุกคนอาจจะรู้จักที่สามารถสร้างภาพได้นะครับ แล้วก็สร้างวิดีโอได้ด้วยนะครับ แต่วิดีโอยังมีการที่เสียค่าใช้จ่ายอยู่ แต่เราจะไม่ใช้นะฮะเราจะใช้แค่ให้สร้างภาพนั่นเอง อันที่ 2 ก็คือตัว Meta AI นะครับ ซึ่งของเป็นของค่าย Meta นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ในการสร้างตัวละคร หรือสร้างวิดีโอนั่นเองนะครับ ตัวที่ 3 ก็คือที่ผมใช้เป็นประจำก็คือ Grok นะครับ Grok AI เนี่ยสามารถ generate ได้แบบฟรีแบบไม่จำกัดด้วย แล้วอันนี้ก็คือ 3 โปรแกรมที่ผมใช้ 3 แอปที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งได้ทาง App Store และ Play Store ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีหาลิงก์ไม่เจอก็อยู่ใน description สามารถไปกดดาวน์โหลดได้นะครับ เราก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปที่โปรแกรมที่ชื่อว่า Gemini นะฮะ โปรแกรม Gemini เนี่ยสามารถล็อกอินการใช้งานโดยใช้อีเมลของเรานะครับ ถ้าเกิดเราล็อกอินช่วงนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็คือใช้อีเมลล็อกอินนะครับ มันจะมีฟรีอยู่ช่วงหนึ่งที่สามารถสร้างวิดีโอได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเราเข้ามาเพื่อจะสร้างตัวละครนะครับ เราใช้ Gemini ในการสร้างตัวละครนะครับ เราเข้ามาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เราก็เห็นข้างล่างครับ เราจะเห็นข้างล่างคำว่าถาม Gemini นะฮะ พอถาม Gemini เราพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เพื่อจะสร้างตัวละครนะครับ ช่วยสร้างนะครับ พิมพ์ตามผมนะฮะ ช่วยสร้างตัวละคร นางแบบ สาวสวย อายุ 20 คนไทย ไม่ต้องพิมพ์ยาวนะครับ พิมพ์แค่นี้เขาก็เข้าใจแล้วเขารู้เรื่องแล้วนะครับ พิมพ์แค่นี้เขารู้เรื่องแล้วเราก็ส่งไปเลยนะครับ ช่วยสร้างตัวละครนางแบบสาวสวยอายุ 20 คนไทยนะครับ รอเขาสักครู่นะครับ เห็นไหมฮะ เขาจะมาแล้วตัวละครแบบสวยมาสะพิงสะพลังพลิงเลย สวยพลิงมาเลยนะฮะ อันนี้เราก็ได้รูปมาแล้ว ทีนี้เราสั่งเพิ่มไปเลยนะครับ ขอตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อตัวละครไปเลยนะฮะ ว่านะครับ ผมตั้งว่าน้องฟ้าแล้วกันน้องสวยแล้วกัน ตั้งชื่อว่าน้องสวย ขอท่าทางการแต่งตัว เสื้อยืดค่ะ กางเกงยีน รองเท้า ผ้าใบ สมมติ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ท่าทางแบบไหนก็สั่งเขาไปเลยนะครับทำไมผมสั่งให้เขาเป็นแบบนี้ เพราะว่าผมต้องการให้จะเป็นพื้นๆนะครับ เป็นตัวลุคการแต่งตัวแบบพื้นๆนะครับ เพื่อจะให้เขาเนี่ยไปสวมชุดที่เราต้องการให้เขาใส่นั่นเองนะครับ เขาก็จะได้ท่าทางมาแล้ว เห็นไหมฮะ ได้ท่าทางแบบพื้นๆมาสวยเลย หลังจากนี้ให้จำตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าเราเผลอไปออกจากโปรแกรมอย่างนี้นะครับ ออกไปเลย เรากลับมาไม่เจอน้องสวยเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะ เรากลับมาไม่เจอน้องสวยเมื่อสักครู่นะครับ เรามาเข้า Gemini เหมือนเดิมเนี่ย เราไปดูที่มุมซ้ายบนนะครับ มันจะมี3ขีด เรากดเข้าไป ให้จำตรงช่องแชทของเราไว้นะครับ ตรงช่องแชทของเราไว้ แล้วให้หาคำว่าสร้างตัวละครหรือเราเคยพิมพ์อะไรไปนะครับ มันจะมีขึ้นมาอันแรกเลย เราก็กดเข้าไป มันจะเป็นบล็อกเดิมหรือเป็นห้องเดิมที่เราเคยคุยกับ AI ล่าสุดนะครับ เพื่อนๆต้องจำตรงนี้ไว้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการจดจำการสนทนาของเรานะครับ ในลุคของการคุยตรงนี้ อันนี้ผมตั้งไว้แล้ว ตั้งชื่อน้องสวยแล้วก็สร้างบุคลิกให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะให้เขาขายเสื้อนะครับ เป็นเสื้อกันหนาวแล้วกันนะครับ เราก็ไปที่ TikTok นะฮะ ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็ไปหาสินค้า เราก็ไปที่ร้านค้าเลยนะครับ ไปที่ร้านค้า สมมุติเราไปหาเสื้อ สมมุติเสื้อตัวนี้ ผมเจอเลยสเวตเตอร์คอกลม แบบเนี้ยนะครับ เราก็กดไปที่รูปสินค้านะครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ไปแคปรูปมานะครับ ที่ผมทำแบบนี้นะฮะ ผมแคปรูปมา ถ้าเพื่อนๆแคปไม่ได้ก็เซฟ ถ้าเซฟได้ก็เซฟนะครับ ถ้าแคปได้ก็แคป เราก็จะได้รูปแบบนี้มานะครับ เราอย่าลืมนะครับ ก็กดเอาตะกร้าสินค้านี้ไปใส่ไว้ในร้านเราด้วย เพิ่มใน showcase เห็นไหมฮะ เพิ่มไปแล้วนะครับ พอไปแล้วนะครับ เราได้รูปไปแล้วใช่ไหมฮะ เรากลับไปที่ Gemini นะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ ไปที่ Gemini แล้วไปกดบวกนะครับ เข้าแกลเลอรี่รูปเรา ไปเอารูปที่เราแคปมาเมื่อสักครู่มาใส่นะครับ เห็นไหมฮะ ผมกดเข้าไป พร้อมใส่คำสั่งว่าให้น้องสวยใส่เสื้อตัวนี้ครับ ผมส่งไปอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปสั่งให้ซับซ้อนนะฮะ คือเขาจะจำว่าเขาน่ะชื่อสวยนะครับ แล้วนะครับ ผมให้ใส่เสื้อตัวนี้ไปเลย เขาก็จะใส่เสื้อในลุคกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบท่าเหมือนเมื่อสักครู่นะครับมา มันไม่ตรงเห็นไหมฮะ มันไม่ตรง ก็แสดงว่าเขาประเมินรูปผิดนะครับ เขาประเมินรูปผิด เราใหม่นะฮะ ถ้าเกิดเราอยากจะให้ชัดนะครับ เราไป crop รูป ให้มันไม่มีเขาเรียกว่าตัวอักษรนะครับ crop แบบนี้ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้มันชัดกว่านี้นะฮะ ก็คือเราไปที่ TikTok เหมือนเดิมเนี่ย เราไปหารูปเสื้อที่มันแบบไม่มีคนยืน ไม่มีตัวละครยืน แต่ผมต้องการแบบนี้นะครับ เราแก้ไขใหม่ สั่งใหม่นะฮะ เรากดบวกนะครับ ใส่รูปเสื้อเข้าไปนะฮะ ให้น้องสวยใส่เสื้อสเวตเตอร์ตัวนี้นะครับ ในท่าทางสบายๆ กดส่งนะครับ ได้เลยครับ ให้น้องสวยใส่เสื้อสเวตเตอร์ตัวนี้ในท่าทางสบายๆรอเขาสักครู่หนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็มาแล้วนะครับ เขาก็จะมาเสื้อแบบนี้แล้ว มาในลุคแบบนี้นะครับ ทีนี้เราได้รูป เราก็กดบันทึกนะครับ เรากดไปที่รูปนะครับ แล้วก็กดบันทึก ไอ้รูปที่เราถูกสร้างด้วย AI เนี่ย มันก็จะถูกบันทึกไปที่แกลเลอรี่ของเรา นะครับ ก็จะมาเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหมฮะ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดมือถือเพื่อนๆสามารถลบลายน้ำมุมขวาก็ลบนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีลบนะครับ ผมใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือกดแก้ไขแล้วก็ crop ส่วนตรงนี้ออกไป นะครับ ให้มันดูเป็น แนวตั้งแบบนี้นะครับ เนี่ยผมก็ได้แบบนี้ละ เห็นไหมฮะ ง่ายๆนะครับ ทีนี้เราได้ภาพแล้วนะครับ เราต้องการให้ตัวละครน้องสวยของเราเนี่ยไปเป็นวิดีโอนะครับ เราจะทำอย่างไร เราก็มีโปรแกรมหรือแอปที่ชื่อว่า นะครับ Meta นั่นเองนะครับ เราเข้าไปที่ Meta เลย นะครับ ล็อกอินโดยผ่าน Facebook ของเรานะครับ หรือผ่าน IG ของเราเข้ามานะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพอเข้ามาเพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าสร้างวิดีโอจากรูปของฉัน คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าที่เลือกสื่อก็คือเลือกภาพของเรา แล้วก็เอารูปที่มีของเรามาใส่ นะครับ เพื่อนๆจะเปลี่ยนพร้อมก็ได้นะครับ สั่งให้เขาเดินมาข้างหน้า เดินข้างหลังให้เต้นให้ทำท่าทางอะไรก็ได้ แต่อันนี้ผมไม่เปลี่ยน ผมก็จะให้เขาแบบสร้างเป็นวิดีโอเลยนะครับ ก็รอเขาสักครู่หนึ่ง พอเขาสร้างเสร็จนะครับ ก็จะสามารถดูวิดีโอได้นะครับ เห็นไหมฮะ วิดีโอก็จะมาแบบนี้ เขาก็จะเดินมาข้างหน้า เห็นไหมฮะ เราก็สามารถกดบันทึก โดยใช้เครื่องหมายที่เป็นลูกศรชี้ลงนะครับ เขาก็จะบันทึกไปที่แกลเลอรี่ของเรา ก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะครับ อันเนี้ยก็สามารถเอาไปโพสต์ลงได้แล้ว เห็นไหมฮะ ไปโพสต์ลง TikTok แล้วก็ขายสินค้านะครับ ปักตะกร้าได้ ทีนี้ทริคที่ผมใช้เป็นประจำนอกเหนือจากการสร้างแบบนี้นะครับ ในตัว Meta เนี่ย ผม ใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือเราเข้าไปที่ Meta เหมือนเดิมนะครับ ผมจะไม่สั่งสร้างวิดีโอเลยนะครับ ผมจะ ใช้วิธีในการสร้างภาพเพิ่มนะครับ พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็คือหน้าหลักของเราเนี่ย หน้านี้นะฮะ พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บนะครับ เรากดบวกนะครับ ปกติเราจะสร้างวิดีโอจากรูปภาพของฉันใช่ไหม อันนี้เราไปกดบวกนะครับ แล้วก็เพิ่มสื่อ นะฮะ แล้วก็ไปเลือก รูปภาพที่เราสร้างจากไอตัว Gemini มาใส่ นะครับ พร้อมคำสั่งที่ผมใช้เป็นประจำนะฮะ หรือเราจะเปลี่ยนคำสั่งก็ได้นะครับ อันนี้คำสั่งที่ผมใช้เป็นประจำคือ โพสท่าทางนางแบบ ผมจะบอกนี้ นะครับ ความละเอียด 8K ความละเอียด 8K คืออยากให้มันเป็นภาพคมชัด ผมก็จะสั่งแบบนี้ เห็นไหมฮะ โพสท่าทางนางแบบนะครับ ความละเอียด 8K ผมสั่งอย่างเงี้ยนะครับ เวลาผมใช้ผมสั่งอย่างนี้ เพื่อนๆอาจจะมีเทคนิคอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้ นะครับ ผมจะสั่งแบบนี้ เขาก็จะสร้างให้เรา 4 รูปนะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ เขาจะมา4รูปเลย นี่เขาจะมาท่านี้ก่อนเลย ท่าที่2คือท่านี้ ท่าที่3คือท่านี้ ท่าที่4คือท่านี้ คล้ายๆกันนะครับ แต่พอเรากดไปแต่ละรูปเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ว่ามันจะไม่เหมือนกัน คล้ายๆ แล้วมันจะมีคำว่าสร้างภาพเคลื่อนไหวข้างล่างเนี่ย ผมจะใช้สไตล์นี้เลย ก็คือให้เขา แอคท่า4ท่า แล้วก็มาค่อยมากดสร้างนะครับ อันนี้ผมก็มากดสร้างรูปที่1ให้เขาเคลื่อนไหวนะครับ พอเสร็จรูปที่1มันก็จะขึ้นแถบสีน้ำเงินมาเหมือนเดิม ผมก็ไปกดรูปที่2นะครับ แล้วก็กดสร้างอีก นะครับ เขาก็จะหมุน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  นะครับ จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของมือถือของท่านนะฮะ ผมก็กดรูปที่3แล้วกดสร้างอีกนะครับ หรือเราอยากจะให้มันกำหนดตามสไตล์เรากดกันล่างๆได้นะครับ แต่ผมไม่ใช้ คือเวลาที่เราทำคลิปแบบเนี้ย มันเสียเวลานะครับ ผมใช้แค่นี้พอ ก็ขายได้เหมือนกันนะฮะ ภาพที่4ผมก็ทำแบบนี้ มันจะใช้ มันเขาเรียกว่ามันจะ ทำให้เราเนี่ยสามารถ มีเวลาในการสร้างคอนเทนต์แบบนี้ ได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปคุมพร้อมหรือเรามีเทคนิคอื่นๆที่มันเร็ว เราก็สามารถเอามาดีไซน์ได้ มาดัดแปลงได้นะครับ แต่ผมจะใช้เทคนิคแบบนี้ นะครับในการทำ พอเราได้แล้ววิดีโอมันก็จะมานะครับ วิดีโอที่1เห็นไหมก็จะเป็นท่าเดินเดินมาข้างหน้า เห็นไหมเอียง ผมก็กดเซฟนะครับ ก็คือเครื่องหมายลูกศรชี้ลงกดบันทึก เขาก็จะบันทึกไปที่ แกลเลอรี่รูปภาพของเรานะครับ รูปที่2แล้วกดบันทึก นะครับ กดดาวน์โหลด เห็นไหมฮะ คลิปที่3ที่4เราสังเกตนะครับ คลิปมันก็จะมี เครื่องหมายเล่นนะครับ เครื่องหมายเป็น play เนี่ย เราก็กดดู เห็นไหมฮะ รูปที่5นี่ เราก็ได้ทั้งหมดสร้างภาพเดียวแต่เอามาแปลเป็น4ท่าทางนะครับ แล้วก็สร้างเป็น4คลิปนะครับ คลิปละ5วินาที อยู่ใน Meta นะครับ ก็จะได้20วินาทีแล้ว นะครับ เราก็ได้คลิปแล้วเราไปดูที่แกลเลอรี่ของเรานะครับ เราดูเราเซฟไปแล้ว เห็นไหมมันจะมาท่าที่1จะสังเกตว่าความละเอียดค่อนข้างชัดนะฮะ เพราะเราสั่งไป 8K ด้วย อันที่2อันที่3ก็คล้ายๆกันนะครับ เราก็ได้คลิปมาแล้ว4อัน พอทีนี้เวลาที่เราจะไปโพสต์นะครับ ปกติเพื่อนๆหลายๆคนเขาอาจจะไป ที่โปรแกรมตัดต่อนะครับ ไปสร้างคอนเทนต์ให้มันดูสวยงามนะครับ แต่ผมข้ามขั้นตอนนั้นไปเลยสำหรับคนที่อาจจะตัดต่อไม่เป็นนะครับ ไปที่ TikTok ที่เราจะขายเลยนะครับ ไป TikTok เราเอาตะกร้าตรงนี้ไปแล้วใช่ไหม เราก็ไปเพิ่มโพสต์กดบวกได้เลยนะครับ ปกติ กดบวกนะครับ แล้วก็ กดตรงรูปภาพข้างล่างของเรานะครับ แล้วก็ใส่คลิปของเราเข้ามา เห็นไหมฮะ แล้วก็กด auto cut แค่นี้นะครับ คลิปพร้อมโพสต์แล้วนะครับ แต่มี trick อย่างหนึ่งนะครับ เวลาโพสต์ปักตะกร้าสินค้าเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้เสียงที่มีลิขสิทธิ์ ฉะนั้นเนี่ยมันจะโดนละเมิดเรื่องของการขาย เราก็ใช้เสียงที่สามารถใช้ได้นะครับ trick ของผมก็คือ ผมก็กดตัวนี้ แล้วกดเพิ่มเสียงนะครับ กดเอาเสียงเก่าออกก่อน แล้วไปกดเพิ่มเสียงแล้วก็เลือก ค้นหาแว่นขยายนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า เสียงเชิงพาณิชย์ ผมจะใช้แบบนี้นะครับ เสียงมันอาจจะไม่เพราะนะ แต่ว่า มันป้องกันการละเมิดได้นะครับ ก็มีคนซื้อเหมือนกันนะครับ เราก็เลือกไปสักเพลงหนึ่งอันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงให้ดูนะฮะ เนี่ยเราก็ได้เสียงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้ว เราก็พร้อมโพสต์ปักตะกร้านั่นเอง อันนี้คือวิธีที่1ที่ผมใช้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสร้างคอนเทนต์วิดีโอจาก AI แล้วมาปักตะกร้าใน TikTok นะครับ โอเค อันนี้ผมไม่ได้โพสต์นะฮะ ผมกดออกก่อน ผมจะมีตัวละครของผมอยู่แล้วนะฮะ ผมเลยไม่โพสต์ อ่ะ ต่อมานะครับ ต่อมานะฮะก็คือ เราจะสร้างวิดีโอแบบที่ 2 โดยใช้โปรแกรม Grok นะครับ เมื่อกี้เราใช้ Meta ไปใช่ไหมฮะเราก็ใช้ตัวละครเดิมไม่ต้องไปสร้างใหม่นะครับ ถ้าเกิดเราสร้างจาก Gemini มาแล้ว เราก็มี 2 ทางเลือกว่าทางเลือกที่ 1 เราจะไปใช้ Meta ในการสร้างเหมือนเมื่อสักครู่ก็ได้ หรือเราได้รูปมาจาก Gemini เราไปใช้ Grok อันนี้ก็ฟรีเช่นเดียวกันนะครับ เราก็เข้าโปรแกรม Grok มาเลยนะฮะล็อกอินผ่าน X นะครับ ง่ายสุดหรือใช้อีเมลก็ได้นะครับ พอเข้ามาจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าสร้างวิดีโอ อันนี้ง่ายสุดนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ กดเข้าไปที่สร้างวิดีโอนะครับ แล้วมันจะมีเครื่องหมายรูปภาพอยู่ด้านล่างนะครับ ล่างสุดเลย นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ พอจิ้มเขาจะให้เลือกเปิดกล้องหรือ library จากรูปเราเลือก จากรูปนะครับ แล้วก็เอารูปที่เราสร้างมาก็คือตัวเนี้ย น้องสวยของเราเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เขาจะสร้างให้เราอัตโนมัติเลย เราก็รอนะครับ อันนี้จะเร็วมากนะฮะ ใช้เวลาไม่ถึง 20 วิ แป๊บเดียว เห็นไหมฮะ แล้วก็สร้างได้เร็ว ผมว่าสร้างได้เร็วกว่า Meta อีก อ่ะเสร็จแล้ว อ่ะยังนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะเสร็จแล้วหนึ่งคลิป เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วหนึ่งคลิป พอเสร็จแบบนี้นะครับ เราก็กดเล่น มันจะมีเครื่องหมายลูกศรชี้ลงนี่คือบันทึกไปที่แกลเลอรี่ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะได้เพิ่มล่ะทำไง ผมใช้คำสั่งง่ายๆเลยนะครับ ตามผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะ นะครับ ขอเพิ่มอีก ผมใช้คำสั่งแค่นี้นะฮะ เขาก็จะเริ่มทำให้เราใหม่ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ ถ้า gen แบบนี้ฟรีแล้วไม่จำกัด gen ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆจะได้สัก ผมลืมบอกไปว่าของ Grok เนี่ยจะได้ความยาวคลิปเนี่ย6วินาทีนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้2คลิป เราก็ gen ไปเลยสักวันหนึ่งนะนั่ง gen ไปเลย หลายๆท่าแบบเนี้ย เนี่ยเขาเต้นให้เราเห็นไหมฮะ เขาเต้นให้เรา เนี่ยมาท่านี้แล้วก็ save ไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนคำสั่งนะคำสั่งเดิมนะครับ ขอเพิ่มอีกเหมือนเดิม ก็นั่งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมจะ gen แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้บุคลิกเดิม แต่ว่าให้ AI เขาประมวลแล้วก็สร้าง การเคลื่อนไหวแบบใหม่ให้นะครับ เราก็จะได้คลิปท่าทางหลายๆคลิปเฮ้ย อันนี้ไม่เอา อันนี้ไปเปิดเสื้อนะครับ อันนี้เสี่ยงนะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปเปิด เอาไปลง TikTok ไม่ได้นะฮะ อันตรายนะครับ เราไม่ทำนะฮะแบบนี้ ไม่ใช่อะไรนะฮะ คืออาจจะโดนละเมิดกฎชุมชนของ TikTok ก็ได้นะฮะถ้าเกิดเจอแบบนี้เราไม่เอาเราก็เอาใหม่ขอเพิ่มอีกนะครับ อยู่ดีๆมาเปิดเสื้อให้ดู นะครับ อันนี้ไม่ได้สั่งนะ ตัวละคร หรือมันเป็นเพราะความคิดในหัวไม่แน่ใจนะฮะAI จะจับสัญญาณผมได้หรือเปล่า ก็แปลกนะฮะ แปลกเหมือนกัน แต่มันแล้วแต่เขาจะประมวลนะครับ แล้วแต่เขาจะคิดนะ เราไม่ได้คิด เราไม่ได้บอก เราบอกแค่ว่าให้สร้างท่าทางเพิ่มก็คือขอเพิ่มอีก เนี่ยเราก็ได้ท่ามาเห็นไหม แต่ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราจะทำคลิปลงเนี่ย เวลาที่เราจะเอาไปโพสเนี่ย ขอให้ตัวสินค้านะครับ อย่างเสื้อเนี่ยก็ต้องให้เห็นชัดเจนนะครับ บางครั้งอาจจะโดนละเมิดกฎของเขาอีกข้อหนึ่งก็คือ เห็นสินค้าไม่ชัดเจนเนี่ยเขาจะมองว่าเราปักตะกร้าโดยไม่มีสินค้าก็โดนได้เหมือนกันนะครับกฎของช่อง TikTok เนี่ยเขาจะมีกฎแบบนี้อยู่ด้วยนะครับ พอเราได้คลิปมาแล้วนะครับ เราเซฟไปแล้ว ก็จะอยู่ที่แกลเลอรี่ของเรา นะครับ เห็นมาแล้ว3รูป3คลิป วิธีทำเหมือนกันง่ายๆนะครับ ก็ไปที่ TikTok แล้วก็ไปกดบวก นะครับ กดบวก แล้วก็เพิ่มรูปเข้ามา เพิ่มคลิปเข้ามา กด Auto Cut ไหมฮะ แค่นี้นะครับ ผมทำแค่นี้จริงๆ นะครับทำแค่นี้ก็มียอดขายนะฮะ เขาก็จะได้คลิปแบบนี้มา เราก็แค่เปลี่ยนเพลง ให้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ อย่าเอาเพลงลิขสิทธิ์มาใส่ เอาเพลงที่แบบ เรียกว่าปลอดภัยอ่ะ ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพลงเชิงพาณิชย์เนี่ยปลอดภัยที่สุดนะครับ ไม่งั้นโดนละเมิดนะครับ ถ้าโดนละเมิดบ่อยนะครับ อาจจะโดนปิดตะกร้าถาวรนะครับ เนี่ยผมก็ได้คลิปแบบนี้แล้ว ทีนี้เพื่อนๆอยากจะได้ท่าทางอื่นๆ เพื่อนๆก็สั่งเจน นะครับ ในตัวGrok ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ท่าใหม่ ก็ใส่ชุดเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ ง่ายๆ อันนี้ก็โพสต์ปักตะกร้าได้เลย อันนี้ผมไม่ปักนะ เพราะว่าตัวละครของผมไม่ใช่ตัวนี้ ทำไมผมถึงเลือกตัวละครเดิม เพราะว่าผมสร้างช่องไว้ แล้วก็อยากให้ตัวละครของสินค้าของผมมันเป็นตัวเก่าๆนะครับ เพื่อจะให้คนดูเขาดู เหมือนเดิม มา follow เหมือนเดิมนั่นเอง ต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะขายสินค้าหรือเสื้อตัวใหม่ทำยังไงนะครับ เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ไปที่TikTok ของเรา แล้วก็ไปหาเสื้อ สมมติผมเอาเสื้อโดเรมอนนี้แล้วกัน เห็นไหมฮะ กดเข้าไป แล้วก็ไปแคปมา เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วก็ไปที่ Gemini นะครับ ไปที่ Gemini ไปที่หน้าที่เราทำกับเขาเรียกว่าสั่งน้องฟ้าไว้หน้านี้เลย ที่เราคุยกับน้องฟ้าไว้นะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็ ใส่รูปนี้เข้าไปรูปเสื้อ แล้วก็บอกว่าให้นางแบบน้องฟ้าใส่เสื้อตัวนี้ แค่นี้นะครับ สั่งแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็ใส่มาให้เรา ได้เลยครับ เฮ้ยผมไปเรียกชื่อผิดนะฮะเขาชื่อน้องสวยนะฮะ เพราะอีกช่องหนึ่งผมตั้งว่าน้องฟ้า ดูที่เขาจะใส่มาให้เราไหม ไม่มานะครับ ไม่มาผมก็วิธีแก้ไขถ้าเกิดเอาให้ชัดเลยนะครับ แล้วก็เอารูปต้นฉบับมาก่อนนะครับคือรูปนี้ เพิ่มต้นฉบับแล้วก็เอารูปเสื้อมาใส่นะครับ แล้วก็สั่งให้ชัดเจนขึ้นนะครับ ให้นางแบบ ใส่เสื้อด้านขวา เสื้อด้านขวา ผมใส่ อย่างนี้ AI ก็ทำง่ายนะครับ ง่ายมาก ผมสั่งแค่นี้นะฮะ สั่งแค่นี้เลย มาแล้วเห็นไหมฮะ ก็ได้มาแล้วนะครับ พอได้มาก็เซฟไปนะครับ มันอาจจะติดที่เราไม่ได้แคปออกเห็นไหมฮะคำค้นหาเนี่ยเราก็ไปแคปเอา หรือก่อนที่เราจะเอารูปลงมาตรงนี้เราก็ไปแคปออกมาได้ นี่เราก็ไปสร้างอาจจะไปสร้างใน Grok เลยก็ได้นะครับ ไม่สร้างใน Meta ก็ได้ แล้วแต่เรา แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ ผมก็แนะนำ2โปรแกรมนี้นะครับ เพื่อสำหรับสายฟรี หรือคนไหนที่อยากทำตะกร้า TikTok ตะกร้าขายสินค้าแบบคลิป AI ไม่อยากออกกล้อง หรือแบบอาจจะติดปัญหาด้านต่างๆ ที่ไม่สามารถเอาตัวเองมาเป็นตัวละครอยู่ในโลกโซเชียลออนไลน์ได้ อยากจะเอาตัวละครอื่นมาเป็นตัวละครขายแทนเรา แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย ผมก็แนะนำ วิธีนี้นะครับ ง่ายที่สุด แล้วก็เร็วนะครับ แล้วก็ประหยัด แล้วก็สามารถขายได้จริง แต่ก็ระวังเรื่องของข้อละเมิดก็คือเวลาสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเนี่ยต้องให้เห็นสินค้าอย่างชัดเจน แล้วก็ เรื่องของลิขสิทธิ์เพลง ควรจะใช้เพลงที่สามารถขายสินค้าได้ไม่ควรใช้เพลงกระแส แต่ถ้าเกิดเราอยากใช้เพลงกระแส เราก็ไม่ควรจะปักตะกร้าในคลิปนั้นนะครับ ก็ผมก็แนะนำประมาณนี้ ซึ่งผมลอง test มาแล้ว สามารถใช้ได้แล้วก็มียอดขายจริงๆนะครับ อันนี้ก็เอามาฝากสำหรับ ใครที่สนใจนะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เจอกันใน EP ถัดไปนะครับสำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ